แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก วิตามินซี B3 B5 B6 และ B12 แคลอรี่ต่ำ เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ต้องเครื่องดื่มโปรไวต้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมพบกับกระผมนายกฤตชัย พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและดร.โรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องค่ายปั้นหมอเส้นทางสู่แพทย์นะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณจิรวิวัฒน์ เจริญปิยบุตรครับท่านเป็นผู้อำนวยการค่ายปั้นหมอครับเดี๋ยวน้องๆเยาวชนคนไหนอยากจะเรียนหมอต้องฟังรายการในวันนี้ครับสวัสดีครับคุณจิรวิวัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับ
เสาร์นี้พลาดไม่ได้
ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องที่มีสาระมากนะครับ
เรื่องหมอนี่เรื่องใหญ่ใช่ถูกต้อง
เอาละครับก่อนที่เราจะมาคุยกันผมว่าเราไปรู้จักค่ายปั้นหมอก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ ติดตามชมครับ
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยค่ายปั้นหมอครับ เรียนหมอ 6 ปีต้องเจออะไรบ้าง ถ้าจะมองว่าการสอบติดคณะแพทย์นั้นเป็นอะไรที่ดูดี เท่ ก็แค่สอบเข้าให้ได้ เรียนไปเรื่อยๆก็จบนั้น เปลี่ยนความคิดได้เลยครับ เพราะชีวิตการเรียนหมอนั้นไม่ง่ายแบบนั้น ตอนสอบเข้าว่ายากแล้ว ตอนเรียนนี่สิของจริง แล้ว 6 ปีนั้นจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เรียนหนักไหม เวลาที่ต้องทุ่มเทไปจะได้อะไรแลกกลับมา การเรียนแต่ละปีมีความท้าทายยังไง ไปรู้กัน ปี 1 เรียนปรับพื้นฐานกันก่อนเลย สำหรับปี 1 จะเป็นปีเดียวที่น้องๆจะได้เรียนเหมือนกับเด็กคณะอื่นๆ ส่วนวิชาที่จะเรียนในปี 1 นี้ก็จะเป็นวิชาเรียนคล้ายๆกับตอนม.ปลายเลยก็คือจะเน้นวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษที่ใช้ในการแพทย์เป็นหลัก แต่ว่าจะเรียนลงลึกมากยิ่งขึ้นและยากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นจึงทำให้การเรียนในปี 1 นั้นอาจจะดูเบาไปเลย แถมยังมีเวลาว่างให้น้องๆได้ทำในสิ่งต่างๆ อีกด้วย ปี 2 ชั้นพรีคลินิกก้าวแรกสู่การเรียนแพทย์พอขึ้นปี 2 น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางการแพทย์เพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าตอนปี 1 เยอะเลยโดยเนื้อหาในปีนี้น้องจะได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายและระบบการทำงานของร่างกายอย่างละเอียดเช่นระบบประสาทระบบเลือดซึ่งเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องรู้ลึกไปถึงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายว่ามีหลอดเลือดชนิดไหนบ้างที่เป็นหล่อเลี้ยงให้สามารถทำงานได้ตามปกติพร้อมทั้งน้องๆจะได้พบกับอาจารย์ใหญ่แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณอีกด้วย ปี 3 ร่างกายของเราป่วยได้อย่างไร ตอนเรียนปี 2 น้องๆจะได้เน้นเรียนเกี่ยวกับระบบต่างๆของร่างกายพอขึ้นมาปี 3 น้องๆก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ทำให้ร่างกายเราเกิดอาการเจ็บป่วยหรือทำให้ร่างกายเราผิดปกติทั้งการเรียนรู้จากกับเชื้อโรคชนิดต่างๆสาเหตุของการเกิดโรคเช่นหลักภูมิคุ้มกันวิทยาปรสิตวิทยาพยาธิทั่วไปเวชศาสตร์ชุมชนเป็นต้น และนอกจากนี้ยังเรียนเกี่ยวกับยาชนิดต่างๆที่ใช้ในการรักษาโรคระดับพื้นฐานอีกด้วย ปี 4 ชั้นคลินิกเริ่มใกล้คำว่าแพทย์มากยิ่งขึ้นได้ดูแลคนไข้แล้ว บอกลาการปิดเทอมไปได้เลยครับปี 4 เป็นปีแรกในการก้าวเข้าสู่ชั้นคลินิกเป็นปีที่เริ่มไปเรียนรู้และทดลองดูแลคนไข้จริงๆที่โรงพยาบาลแล้วซึ่งก็จะวนไปตามวอร์ดต่างๆจนครบเป็นปีที่ต้องตื่นเช้ามากแล้วก็นอนดึกมากถ้าเพื่อนๆที่เรียนแพทย์หายไปจากโซเชียลไม่ต้องไปน้อยใจเลยล่ะครับคือมันไม่มีเวลาจริงๆเพราะต้องขึ้นวอร์ดด้วยเรียนเลคเชอร์ด้วยแต่สักพักก็จะปรับตัวได้เองมั้ง ปี 5 เรียนหนักขึ้นเพื่อให้ตัวเองเป็นแพทย์ที่เก่ง สำหรับรูปแบบการเรียนในชั้นปีที่ 5 จะเหมือนกับปีที่ 4 คือแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆและวนไปตามวอร์ดต่างๆตลอดทั้งปีแต่ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่วอร์ดที่น้องๆวนกันนั่นแหละจะเป็นวอร์ดที่ยังไม่เคยเจอในตอนปี 4 เช่นแผนกจิตเวชแผนกนิติเวชเป็นต้นเพิ่มเติมการวอร์ดในแต่ละสถาบันการศึกษาอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปตามที่สถาบันได้จัดเอาไว้แต่ก็แอบโหดอยู่เหมือนกันจากตอนปี 4 น้องๆอาจจะมาถึงวอร์ดได้ตอน 7 โมงแต่พอขึ้นปี 5 ปุ๊บน้องๆจะต้องมาถึงวอร์ดประมาณตี 4 แล้วก็อยู่จนถึงรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งก็มีนะแล้วก็ยังต้องมีการเข้าเวรหมอเหมือนปี 4 นอกจากนี้น้องๆก็ยังจะได้สอบถามประวัติของคนไข้ตรวจร่างกายทำการวินิจฉัยโรคให้การรักษาผู้ป่วยร่วมกับอาจารย์ผู้ควบคุมมากยิ่งขึ้นและยังช่วยเย็บแผลทำคลอดอีกด้วย ปี 6 ช่วงชีวิต Extern เริ่มทำงานจริงแล้วปีสุดท้ายแล้วสำหรับการเรียนแพทย์น้องๆจะได้ทำงานจริงเหมือนแพทย์ตามโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการตรวจคนไข้ทำการรักษาโรคเย็บแผลเองทำคลอดเองทำการผ่าตัดเองโดยจะมีอาจารย์เป็นผู้ควบคุมดูแลอีกทีอย่างห่างๆเรียกได้ว่าเป็นปีสุดท้ายที่โหดมากเลยทีเดียวเพราะเมื่อเราขึ้นวอร์ดไปแล้วเราจะต้องทำทุกอย่างเหมือนกับแพทย์ที่จบไปแล้วใช้ความรู้ที่ได้เรียนทั้งหมดและในปีนี้เราสามารถออกไปฝึกที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดได้ด้วยพอจบ 6 ปีก็สอบใบประกอบวิชาชีพขั้นสุดท้ายแล้วก็เตรียมตัวใช้ทุนต่อไป คราวนี้เราคงย้อนกลับมาดูที่ตัวเราเอง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราค้นพบคำตอบว่าการเรียนหมอมันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองหรือเปล่าก่อนที่จะตัดสินใจลงไป มันก็คงจะดีมากเพราะเราไม่ต้องเสียเงิน เสียแรง และเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายของเราจริงๆ ดังนั้นผมขอแนะนำผู้สนับสนุนของเราค่ายปั้นหมอครับ ค่ายปั้นหมอคืออะไร ค่ายปั้นหมอคือค่ายที่จะช่วยให้น้องๆได้ค้นหาตัวเองสำหรับคนที่อยากจะเป็นหมอ หรือมีความสนใจในกลุ่มวิชาชีพวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพอื่นๆ ได้แก่ ทันตะ เภสัช พยาบาล เทคนิคการแพทย์ เป็นต้น ด้วยการให้ทดลองลงมือปฏิบัติจริงๆ เขาจะได้เจอคำตอบว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่เขาต้องการจริงหรือไม่ รวมทั้งมีการจำลองสนามสอบเสมือนจริง พร้อมวิเคราะห์ผลรายบุคคลแบบแม่นยำสุดๆ หรือแม้กระทั่งน้องคนไหนที่มีความตั้งใจอันแรงกล้าแล้วว่าฉันจะต้องเป็นหมอให้ได้ ค่ายนี้ก็จะช่วยปูทางให้น้องไปถึงฝั่งฝันได้ดียิ่งขึ้น เพราะค่ายปั้นหมอมีหลากหลายระดับความเข้มข้นตามความต้องการและพื้นฐานของน้องๆ และรู้หรือไม่ว่าค่ายปั้นหมอเป็นค่ายหมอที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในประเทศอีกด้วย ค่ายนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเป็นหมอ แต่ยังไม่ชัวร์ว่าถ้าตัดสินใจเลือกทางนี้จะใช่ตัวเองจริง ๆ หรือไม่ หรือคนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไร ค่ายปั้นหมอก็ช่วยคุณได้ครับ เพราะไม่ใช่แค่ความรู้ที่เราจะได้ไป แต่จะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าไปอย่างเต็มที่อีกด้วยครับ ค่ายปั้นหมออยากเป็นหมอต้องลองครับ
ผมชอบสโลแกนช่วงท้ายมากเลย
ใช่ครับ
ค่ายปั้นหมออยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอต้องลองครับ
ต้องลอง <laughs> เอาละครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้องๆหลายๆท่านนะครับถ้าดูรายการแล้วนะครับก็คงจะต้องคิดตัวเองได้ออกแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมกันว่าถ้าน้องอยากจะเป็นแพทย์จะต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตคุณจิรวิวัฒน์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับผมก็
ครับ
ผมชื่อจิรวัฒน์เจริญปิยบุตรนะครับหรือว่าอาจารย์เจตนะครับน้องๆส่วนใหญ่จะเรียกว่าพี่เจตนะครับคือผมเนี่ยปกติผมทำงานในวงการวิชาการมานานแล้วเป็นนักเรียนในโครงการโอลิมปิกสาขาชีววิทยาเราทำงานกับในงานวิชาวิทยาศาสตร์มานานแล้วทีเนี้ยผมมีโอกาสได้ไปเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่คณะแพทย์
ครับ อืม ครับ
ม.สงขลานครินทร์นะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมเห็นบางอย่างนะครับเห็นช่องว่างระหว่างเด็กทั่วๆไปข้างนอกกับคนที่แบบสอบติดมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
มันมีช่องว่างพอสมควรเด็กข้างนอกไม่รู้เลยว่าทำยังไงถึงจะเป็นหมอได้
อือฮึ ครับ
ทั้งที่รัฐบาลเนี่ยอยากจะผลักดันให้เด็กๆเป็นหมอเยอะๆ เพราะว่านักศึกษาแพทย์ขาดแคลนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เด็กก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่างั้นเราอยากจะไปเปิดโอกาสเปิดโลกทัศน์ให้กับเด็กๆ ทั้งเด็กๆที่อยากเป็นหมอแต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้มารู้
ครับ
แล้วก็เด็กประเภทที่ว่าไม่รู้เลยว่าเป็นหมอเขาเป็นกันยังไง
อืม
เราควรจะเป็นไหมเหมาะกับเราไหมก็ต้องมาค่ายปั้นหมอก็เลยเป็นที่มาครับผม
ครับ อือฮึ อืมครับแล้วเด็กๆที่คิดว่าตัวเองอยากจะเป็นหมอเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
เด็กส่วนใหญ่ใช่ไหมครับที่อยากจะเป็นหมอสำหรับผมนะมองเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคืออยากเป็นหมอด้วยตัวเองนะครับอาจจะรู้ตัวตอนประถมมต้นหรือมปลายก็แล้วแต่กับอีกประเภทหนึ่งก็คือพ่อแม่ผลักดันให้อยากเป็นหมอ
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับก็ทั้งสองกลุ่มก็ถือว่าโอเคก็อยากเป็นหมอทั้งคู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าการเตรียมตัวเนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ต้องดูว่าช่องทางไหนบ้างที่จะเข้าสู่คณะแพทย์ได้หรือที่จะเป็นหมอได้นะครับ
อือฮึ
ก็จริงๆแล้วนะ เด็กส่วนใหญ่คิดว่าถ้าอยากเป็นหมอใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่ก็คิดเหมือนกันถ้าอยากเป็นหมอก็ตั้งใจเรียนเรียนพิเศษเยอะๆต้องเป็นที่หนึ่งของห้องตั้งใจเรียนไปเถอะม.6
อืม
ก็ค่อยสอบแพทย์ให้ติด
ครับ
จริงๆแล้วมันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเรา
จริงๆแล้วมันคืออะไร
จริงๆคือถ้าลองนึกดูว่าเด็กคนหนึ่งต้องเรียนหนังสือ18ปีจนม.6
ครับ
เพื่อสอบแพทย์ครั้งเดียวในชีวิตโดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนต้องทำยังไงมันก็ลำบากใช่ไหมครับถ้าพลาดก็พลาดไปเลยผมก็เลยนำเสนอหลายๆช่องทางให้กับเขาทราบ
ฮะ ครับ อืม
คือการที่อยากจะเป็นหมอเนี่ยมันมีประตูสำหรับผมนะ
ครับ
ผมมองว่ามีประตูทั้งหมด3บานนะครับประตู3บานที่จะเข้าสู่คณะแพทย์ได้ประตูบานที่1เขาเรียกว่าประตูพิเศษ
ครับ
สำหรับเด็กพิเศษพิเศษเด็ก
เป็น
อืม
โควต้า
ครับเด็กกลุ่มนี้จะเข้าแพทย์โดยไม่ต้องสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยื่น portfolio โควต้าพิเศษแพทย์ชนบท
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ประตูที่2คือประตูปกติม .6 ก็สอบหมอซึ่ง
อืม
ครับ
สมัยก่อนรุ่นคุณพ่อคุณแม่จะเป็นเอนทรานซ์ต่อมาก็เป็น
ครับ
GAT PAT แต่ว่านักศึกษาแพทย์คนที่จะเป็นหมอเนี่ยไม่ใช่สอบ GAT PAT นะครับ
ครับ
ครับ
เขาสอบกสพท.ซึ่งเด็กก็ไม่ทราบว่ากสพท.คืออะไร
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ช่องทางที่3คือรอบเก็บตก
อืม
นะครับทีเนี้ยมันมีประเด็นสำคัญคือรอบพิเศษเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นหมอเฮ้ยมันมีวิธีพิเศษยื่น port ก็ติดหมอได้มีโควต้าแพทย์ชนบทไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
<laughs> เราต้องรู้สิ่งนี้ตั้งแต่เราอยู่ป.6 ครับเพราะมันมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งการที่เราเนี่ยจะใช้สิทธิแพทย์ชนบทได้เนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดนั้นไม่ต่ำกว่า5ปี
อืม
อืม
แสดงว่ามารู้ตัวว่าฉันอยากเป็นหมอเฮ้ยมีโครงการแพทย์ชนบทอยากเข้าจังไม่ได้ถ้าไม่ได้เตรียมตัวตั้งแต่แรกนะครับเหมือนเด็กบางคนเนี่ยม.ต้นเรียนอยู่จังหวัดหนึ่งโรงเรียนหนึ่งพอเก่งก็ข้ามไปจังหวัดหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อืม
บางคนอยู่ปริมณฑลแล้วย้ายมาในกรุงเทพพวกนี้คือหมดสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
เสร็จเลย
ใช่ครับ
พลาดโอกาส
บางคนอยู่จังหวัดอย่างเชียงราย
ครับ
พอม.4 อยากเข้าโรงเรียนดังๆก็ไปอยู่เชียงใหม่ก็หมดสิทธิ์นะครับ
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องอยากเรียนม.ปลายที่จังหวัดไหน
อืม
พ่อแม่จะต้องเตรียมการเรื่องทะเบียนบ้านให้อยู่ในจังหวัดนั้นตั้งแต่แรก
ครับ
คือต้องรู้ตั้งแต่ป .6 ถ้าเกิดไม่รู้สิ่งนี้พลาดไปหมดเลยครับโควต้าก็พลาด
อืม พลาดไปเลย ครับ
โครงการพิเศษก็พลาดทั้งหมด
อืม
ก็จะเหลือแค่ช่องทางเดียวคือสอบปกติ
ครับยุคนี้กับยุคก่อน
ครับ
การเรียนเด็กๆแตกต่างกันมากไหม
ยุคนี้กับยุคก่อนใช่ไหมครับเรื่องของการเรียนใช่ไหมครับก็ผมว่าต่างกันนะเพราะว่ายุคก่อนเนี่ยเด็กๆต้องได้รับการป้อนจากคุณครูอย่างเดียวแต่ว่ายุคนี้เด็กๆสามารถค้นหาข้อมูลเองได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเด็กคนนึงอยากจะเป็นอะไรต้องพึ่งห้องแนะแนวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เขาหาข้อมูลเองนะครับ
อืม
ตอนนี้อาจจะห้องแนะแนวอาจจะบทบาทน้อยลงไปเพราะเขาเชื่อสื่อรูปแบบใหม่มากกว่าคุณครูด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็รูปแบบการสอบเข้าก็เปลี่ยนไปเช่นกัน
ครับ อืม ครับ อือฮึ
บางครั้งบางทีเนี่ยคุณครูที่โรงเรียนอาจจะยังไม่ทราบเลยว่าตอนนี้ระบบใหม่เป็นยังไงด้วยซ้ำไปครับถ้าเกิดว่าไม่ได้คลุกคลีจริงๆ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ผมเห็นว่าหลายๆโรงเรียนมีการส่งเสริมที่จะให้เด็กทำกิจกรรมหรือเข้ามาสู่ค่ายปั้นหมอด้วย
โอ้ ครับ
ใช่ไหมฮะตรงเนี้ยทำไมโรงเรียนถึงมีการเปลี่ยนหลักสูตรหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
ใช่ครับ ก็คือเบื้องต้นเนาะ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าใครที่อยากจะเป็นหมอใช่ไหมครับเด็กๆเขาก็จะนึกว่าพอจบม.3 ต้องไปเรียนแผนการเรียนวิทย์คณิต
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว สายศิลป์ก็สอบหมอได้กศนก็สอบหมอได้ใครก็สอบหมอได้
ครับ ฮะ กศนก็ได้เหรอฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เฉพาะแพทย์นะครับแพทย์กับสัตวแพทย์เภสัชพยาบาลวิศวะยังไม่ได้เลย
ครับ อืม
นะครับนี่คือเป็นหลักสูตรคือเป็นช่องทางใหม่คือเป็นการเปิดโอกาสของทางแพทย์กสพทเขาคือสายศิลป์ก็สอบหมอได้กศนก็สอบหมอได้ทีนี้ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอดระยะเวลา
ครับ ครับ ครับ
6-7 ปีที่ผ่านมาโรงเรียนเนี่ยห้องแนะแนวเนี่ยส่งเด็กๆมาเข้าค่ายปั้นหมอพอสมควรนะครับแล้วทีเนี้ยเพื่อให้น้องๆได้ค้นหาตัวเองเพราะโรงเรียนอาจจะไม่พร้อมในการจัดค่าย
ครับ อืม
ทีนี้ครับพอปีนี้โควิด ปั้นหมอเรายุติการจัดค่ายทั่วประเทศเพราะว่าชะลอ
ครับ
อืม
เพื่อแบบ social distance เนาะ
ครับ
ทีนี้โรงเรียนก็เริ่มรู้สึกว่าทำยังไงดีน้องๆบางคนอยู่ม.6 แล้วจะต้องสอบแพทย์แล้วยังไงดีปีนี้ปั้นหมอไม่จัด
อืม ครับ
ก็เลยเขาก็เลยมีการติดต่อเข้ามาเยอะเลยโรงเรียนโพธิสารโรงเรียนขจรเกียรติโรงเรียนหลายๆที่เลยนะครับเป็น10 แห่งเลยติดต่อว่าเฮ้ยอาจารย์เจตมาจัดค่ายให้เด็กเฉพาะกิจที่โรงเรียนหน่อยได้ไหมนะครับทำเป็น
อืม ครับ อืม
MOU เลยก็ได้เพื่อจะดูแลเด็กๆโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าการที่จะส่งเด็กไปทุกๆปีเนี่ยบางทีมันก็ไม่ทั่วถึงนะครับ
ครับ ครับ
รวมทั้งเดี๋ยวนี้ โรงเรียนนะม.ปลายนะที่จากเดิมมีสายวิทย์คณิตใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนครับหลายๆโรงเรียนนะ
อืม ครับ
มีไม่เป็นสายวิทย์คณิตละเป็นสายการเรียนแผนการเรียนแพทย์
อืม
เภสัชไปเลย
ทางตรงเลย
ใช่ครับสายการเรียนวิศวกรรมไปเลยสายการเรียนแบบนิเทศบริหารไปเลย
ครับ อือฮึ
ครับเขาก็โรงเรียนที่จัดหลักสูตรพวกนี้เขาก็มาคอนแทคเราว่าอาจารย์เจต ทางโรงเรียนเราเนี่ยอยากจะจัดแผนการเรียนเตรียมแพทย์
ครับ
เราควรจะทำยังไงดีเขาก็ติดต่อกันมาเพราะว่าเนื่องจากผมเนี่ยดูแลด้านนี้มานาน
อืม มีตัวอย่างสักโรงเรียนหนึ่งไหมครับ
ครับก็ล่าสุดที่จัดมาใช่ไหมครับก็
ครับ
โรงเรียนโพธิสารนะครับโรงเรียนโพธิสารที่อยู่กรุงเทพนี่เองนะครับ
อืมครับ ครับอันนี้ก็คือหนังสือที่เป็นการทำโครงการนี้ใช่ไหมครับ
เป็น ใช่ครับใช่ครับผม
ครับ
โรงเรียนโพธิสารโรงเรียนนี้มีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าทางผู้บริหารค่อนข้างจะแนวคิดใหม่นะครับ
ครับ
มีการยกเลิกแผนการเรียนวิทย์คณิตแต่ปรับเป็นแผนการเรียนเฉพาะทางเป็นลำดับต้นๆในประเทศเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ แต่ละโรงเรียนคือแต่ละแผนการเรียนเขาจะมีการเข้าค่ายการดูงานเป็นหลัก
อืมครับ
มีการเข้าค่ายมีการดูงานมีการเพิ่มหน่วยกิตพิเศษนะครับใครอยากเป็นหมอเอาเน้นหน่วยกิตชีววิทยาไปเลยใครอยากเรียนวิศวะเน้นหน่วยกิตเกี่ยวกับเทคโนโลยีไปเลย
อืม
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วอาจารย์รสเชิญเลยครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมฟังจากท่านอาจารย์เจตพูดแล้วอย่างนี้เนี่ยผมเรียนถามนิดหนึ่งว่าจากการที่เปิดค่ายปั้นหมอมาแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
จำนวนเด็กที่สามารถเอนทรานซ์ติด
ผลสอบติดผลสัมฤทธิ์ใช่ไหมครับ
จาก สัมฤทธิ์ผลเนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเรียนถามนิดหนึ่ง
นี่คือคำถามที่พบบ่อยมากนะครับเข้า
ใช่
ครับ
ค่ายแล้วจะติดกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
คือเบื้องต้นแล้วเนี่ยค่ายปั้นหมอแล้วนะเป้าหมายของเราคือเป็นการค้นหาตัวเอง
ครับผม
ตั้งแต่ประถมมาต้นมาปลายคนว่าชอบไม่ชอบหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
การที่น้องจะไปสอบก็เป็นเรื่องอีกระดับหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่จากผลการสำรวจการที่น้องเขาได้มาเข้าค่ายได้รู้ตัวเองได้รู้วิธีการว่าทำยังไงให้ไปสู่เป้าหมายได้อย่างถูกต้องเนี่ยผลสรุปว่ามีการติดในคณะแพทย์เนี่ยประมาณ 50%
อืมครับ
เกิน 50% เลยนะครับ
ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยก็โอเครู้แล้วฉันไม่ชอบค่ายนี้ไม่ได้มาแบบมาปั่นหัวว่าทุกคนต้องเป็นหมอนะครับ
ใช่
ครับ
เพื่อค้นหาตัวเอง
ที่จริงก็คือเหมือนกับคือแนะแนวอะ
ใช่ครับใครอยากเป็นจะสามารถเป็นได้ เป็นได้ดีมากขึ้น
ครับ
คือใครอยากเป็นเนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้กับตัวเอง
อืม
ส่วนใครมาแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบจะได้รู้ตัวเปลี่ยนสายไปเลยก็มี
ครับ
ครับผม
อืม
จริงๆการเข้าค่ายมันก็เหมือน academy เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็
กิจกรรมมีอะไรบ้าง
กิจกรรมในค่ายใช่ไหมครับของเราก็จะหลักๆก็จะเป็น3ส่วนนะครับ
ครับ อืม
ส่วนที่1เราก็จะต้องเป็นการแนะแนวก่อน
ครับ
คือน้องๆที่มาค่ายทุกคนเนี่ยต้องได้รับการแนะแนวว่า ถ้าเกิดว่าน้องเลือกทางเนี้ยน้องจะต้องเจออะไรบ้าง
อืม
แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดอยากจะไปเข้าคณะนี้จริงๆเนี่ย มีช่องทางไหนบ้างแล้วน้องๆเตรียมตัวยังไงแล้วบ้าง
ครับ
ครับ
มีความพร้อมแค่ไหนรวมทั้งการ
ครับ
อืม
แนะแนววิชาความถนัดแพทย์เป็นวิชาที่น้องไม่มีทางเคยเจอมาก่อนแต่ต้องสอบหม
ครับ
อืม
อใช้ความถนัดแพทย์ด้วยแต่เด็กไม่รู้จักคืออะไรนะครับนี่คือกิจกรรมที่1กิจกรรมที่2คือพวกเกี่ยวกับ
อืม
lab anatomy นะครับได้ลองแบบ
อืม
gross anatomy เกี่ยวกับร่างกายจะมีการผ่าหัวใจไตปอดผ่ากบ
ครับ
เป็นการแบบว่าให้น้องแบบจำลองดูว่า
ก็ใช้หุ่นจำลองมาเรียน
เป็นหุ่นจำลองด้วยเป็นอวัยวะจริงๆด้วยเราจะมีการผ่ากบนะครับเพราะว่าสรีระของกบอวัยวะในร่างกายมันจะคล้ายกับคนเรานะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ อาจะคล้ายเคียง
เราก็จะมีการแบบให้ทำเวิร์กช็อปทางการแพทย์เฮ้ย
ครับ
อืม
เด็กๆลองมาเย็บแผลเจาะเลือดนะครับทำ CPR
อืม
ทำหัตถการเบื้องต้นลองดูว่าถ้าเกิดเราต้องมาเจออะไรแบบนี้เราชอบไหม
ทนได้ไหม
เราอยู่กับมันได้ไหมเพราะมันจะมีแรงกดดันพอสมควรนะครับถ้าเห็นจากในวิดีโอนะก็จะเป็นเกี่ยวกับทุกอย่างในโรงพยาบาลเรายกมาเลยนะครับยกมาให้น้องๆลองทำดูนะครับถ้าเกิดลองทำแล้วมันใช่มันสนุกมันชอบ
อะฮะ ครับ ครับ อืมครับ ครับ
โอเคไปต่อได้
อืม
บางคนมาแล้วแบบว่ามาตามเพื่อนนะฮะแล้วปรากฏว่าเฮ้ยกลัวเลือดกลัวเข็ม
ครับ
กลับบ้านไปบอกแม่ว่าแม่ผมไม่เอาแล้ว
อืม
แต่บางคนจากที่อยากเป็นอยู่แล้วกลับบ้าน เขาตั้งใจเรียนมากเลยนะครับนี่คือเกี่ยวกับการเวิร์กช็อปแล้วก็แลบแล้วก็
อืม
ส่วนที่3ก็คือการจำลองสนามสอบแพทย์ครับ เราไม่ต้องไปรอสอบหมอตอนม.6
ครับ
ม.3 ก็สอบหมอได้ม.4 ก็สอบหมอได้สอบเรื่อยๆทุกๆปีจนกว่าจะติด
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเพิ่งจะได้รับรู้ในวันนี้
ครับ
นะครับอ้าวผมขออนุญาตพักเบรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อครับพักเบรกครับ
ดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด